สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คอลัมน์ดูดวงรายปักษ์วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องของเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องจัดการเลยทำให้กลายเป็นอุปสรรคเล็กๆที่เข้ามาแทรกในเรื่องการทำงาน ในเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องจำเป็นต้องรีบเคลียร์เป็นเรื่องๆไป ส่วนเรื่องของการเงินจะได้รับเงินพิเศษจากผู้ใหญ่ค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังโรคไข้หวัดติดต่อที่สามารถรับเชื้อมาได้ง่ายค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะมีจังหวะได้วนกลับมาเจอมารที่ชอบขัดขวางความรักอีกครั้ง ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะมีเรื่องให้รำคาญใจที่มาจากคนนอกครอบครัวค่ะ เสริมดวงค่ะ กราบไหว้ขอพรพระแม่กาลีจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้ทำการต้อนรับดูแลผู้ที่มีอำนาจหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงที่คุณจะต้องทุ่มเทพลังให้กับการทำงานในครั้งนี้มากอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะคุณเอาอยู่ได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการเงินจะได้เข้ามาเพิ่มในหลายกระแสค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังการบริโภคอาหารที่จะส่งผลเกี่ยวกับระบบไตค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะได้เจอคนหลายใจและคุณเองก็หลายใจไม่แพ้กันค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนรักมีงอนกันบ้างกับเรื่องที่คุณละเลยบางอย่างในความสัมพันธ์ค่ะ เสริมดวงค่ะ กราบไหว้ขอพรพระศิวะจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้เจอกับกิจกรรมหรืองานพิเศษที่ถูกใจเลยทำให้ได้ค้นพบตัวเองและสิ่งที่ต้องการในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม และนั่นก็คือการเติมเต็มในสิ่งที่กำลังค้นหาอยู่ณเวลานี้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายรับคงที่และจะเพิ่มขึ้นค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอุบัติเหตุจากที่สูงค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะโดนหมายปองจากผู้ที่มีอายุมากกว่าค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ได้ออกไปทำกิจกรรมกับคนรักแล้วมีโอกาสจะมีทายาทค่ะ เสริมดวงค่ะ กราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพุธค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ได้ปวดหัวกับเหล่าบริวารที่นำพาเอาปัญหาและความเดือดร้อนมาให้ เลยจำเป็นจะต้องมาคอยจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้เสียทรัพย์ที่เกิดจากความเสียหายค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเกี่ยวกับสุขอนามัยของการขับถ่ายค่ะ ความรักค่ะ คนโสดรู้สึกเหมือนจะโดนดองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ เริ่มสัมผัสได้ว่าจะไม่ค่อยมีความสุขร่วมกันเหมือนแต่ก่อนค่ะ เสริมดวงค่ะ กราบไหว้ขอพรพระแม่ปารวตีจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องในทางที่ไม่ค่อยจะโปร่งใส และก็ไม่ค่อยจะตรงจริตหรือตรงใจกับตัวเองมากนัก แต่ก็จำใจฝืนทำตามความรับผิดชอบ ส่วนเรื่องของการเงิน ควรเอาเงินก้อนไปลงทุนในทางที่ดีค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังการรับเชื้อที่ติดมาจากระบบทางเดินหายใจค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะมีเพื่อนๆช่วยชงให้กับคนที่แอบชอบ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ มีความรู้สึกแบบว่าอยากจะรักๆเลิกๆกันเป็นพักๆค่ะ เสริมดวงค่ะ กราบไหว้ขอพรพระราหูจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะเจอจังหวะสับสนภายในตัวเองรู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้น มันอาจจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป และนั่นก็คือสัญญาณที่ดีเพื่อจะได้เริ่มต้นในการทบทวนตัวเองกับการค้นหาเป้าหมายใหม่ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายรับคงที่ดีค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังโรคที่มาจากสัตว์เลี้ยง หรือจำพวกเห็บหมัดกัดต่อยค่ะ ความรักค่ะ คนโสดควรพยายามเข้าใจตัวเองก่อนว่าต้องการอะไร ส่วนคนที่มีคู่นะคะ มีความห่างเหินกันบ้างเพราะต่างต้องการพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เสริมดวงค่ะ คนงดกินเนื้อสัตว์เพื่อบูชาพระแม่กวนอิมจะดีค่ะ และสุดท้ายดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะต้องตั้งรับการเปลี่ยนแปลงของแผนการชีวิตที่จะมีรอบของการที่จะต้องเติบโตและพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก แต่ก็มาติดตรงที่เรื่องของปัจจัยของเวลาที่ยังไม่ลงตัวค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะแต่รายรับก็ยังพอไหวค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังจะได้บาดแผลจากรอยขีดข่วนที่อาจติดเชื้อได้ค่ะ ความรักค่ะ คนโสดกลับมาเป็นคนฮอตอีกครั้ง แต่ใจก็ยังไม่ move on จากคนเก่าค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะได้มีเวลาให้กันมากขึ้น และมีความรักให้กันมากขึ้นค่ะ เสริมดวงค่ะกราบไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีจะดีค่ะ
ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับคอลัมน์ดูดวงรายปักษ์จาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ